มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน งานเข้าเป้วงมายด์โซเชียลแห่แบน เหยียดสาวศัลยกรรม เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะคะสำหรับนักร้องมากความสามารถอย่างหนุ่มเป้วงมายด์ ที่ต้องบอกเลยว่าล่าสุดนี้ทำเอาแฟนๆ อดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะ หลังเจ้าตัวนะคะได้ไปแสดงที่งานคอนเสิร์ต Big Mountain Music Festival สองพันยี่สิบ และมีช่วงหนึ่งหนุ่มเป้นั้นได้พูดข้อความเชิงเหยียดสาวศัลยกรรม จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สำหรับผู้ที่ไปร่วมชมคอนเสิร์ต รวมถึงในโซเชียลออนไลน์ด้วยค่ะ ประโยคหนึ่งนะคะที่พูดทำนองว่า อย่าแสวงหารักแท้ ถ้าหน้ากับนมคุณยังปลอม ล่าสุดเป้วงมายด์ได้ออกมาชี้แจงทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ กล่าวขอโทษจากสิ่งที่พูด ไม่ไตร่ตรอง ด้วยข้อความระบุว่าจากเหตุการณ์ในงาน บี เอ็ม เอ็ม เอฟ สิบเอ็ด ที่เกิดขึ้นระหว่างการโชว์บนเวที กับคำพูดที่ไม่เหมาะสม ที่ผมได้พูดออกไปนั้น ผมอยากแสดงความเสียใจต่อสิ่งที่ผมได้พูดไป ผมพูดออกไปโดยไม่ทันได้คิดให้ถี่ถ้วน ว่าจะไปกระทบต่อความรู้สึกของผู้อื่น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ